ถ้ามีใครมาดูถูกอาชีพเรา มาดูถูกฐานะเรา มุมิน เชื่อสิ อิสลามไม่ได้วัดคุณค่าของคนที่เงินหรือสังคม แต่ที่สำคัญคือใจ ปฏิบัติตามพระเจ้า และความซื่อสัตย์ในตัวเอง คนที่ดูถูก มันแค่เสียงลม ไม่ใช่ศักดิ์ศรีเรา ศาสนาเรียกว่า อิบาดะฮ์ คือการทำทุกอย่างด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่ใช่แค่หน้าตาหรือชื่อเสียง อาลาบอกไว้ในอัลกุรอานว่า คนที่ดีกว่าคือคนที่ยำเกรงพระเจ้าและมีจิตใจที่สะอาด เวลาถูกกดดันจงอดทน แล้วจงทำความดีให้มากขึ้น ให้เขาเห็นว่าอาชีพต่ำก็ไม่ได้หมายความว่าเราต่ำ ไฟในใจที่ลุกโชนทำให้เราเป็นคนที่ยิ่งใหญ่กว่าใคร จำไว้ มุมินที่แท้จริง คือคนที่ยืนหยัดในศาสนา และไม่ปล่อยให้คำพูดของคนอื่นมากำหนดชีวิตเรา อาเดะเชื่อว่า มุมินต้องเข้มแข็งกว่านั้น